โอ้คุยแจว
Wow.
คุยแจวก็เป็นพูนะ Kyckling เอ้า today you not eat uh kyckling first you eat chili first.
Mm.
<laughs>
Sorry, <laughs> I do wrong. Because chicken is sticky and uh, rice not. Mm. You mad?
Yeah, it's very <gasps> ปาดถ้ากิน ว้าว แก่แล้วเนี่ย <laughs> อ้วนตุปุอยู่ <laughs> บาย สวัสดีค่ะ คุณฝรั่ง อุ้ยนี่ไงครับ One more stensopp.
Yeah, yeah.
Can you pick? No, you one more.
Me pick stensopp.
Ah, I want to see you pick. ว้าวปาดข้าวไงอ้วนคัก
You want to cut?
Ah, can you cut?
Me?
Yeah.
Clean?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Oh, some.
Yeah, back. Yes. Cut all. Cut uh uh-huh. Try to cut. โอ้
I don't know.
<laughs> เรียบร้อย Cut.
Ah, stensopp is your business.
Yeah, yeah, okay. โอ้ big too. โอ้สวยมากเลยอ่ะ
Uh.
เห็ดน่ะ Yeah, นี่ no, no bug. Yeah. Yeah, good. No bug. Tack. ป๊าดพี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่หนึ่ง อันนี้ก็แมนสอง สาม สี่ มันเน่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดป๊าดอันนี้กระจุ่มกันอยู่เบิ่งแม่เหรอเออปูที่รักป้าพี่อะพี่โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด อ้อหังขาน้อยน้อยเดี๋ยว มีแต่จ้อยๆ ป้า นู่นน่ะ เห็ดผึ้งทั้งนั้นเลย เห็ดผึ้งหวาน อือหือ โอ้ย พูด โอ้ยอันนั้นก็แมนแมนแมน นั่นนั่นอีกสองดอกสามดอก แต่ว่าหางขาน้อยน้อย อันนี้ ลูกเล็กเด็กแดง งามอยู่อันเนี้ย โอ้ยก็ออกคักออกนี่เนาะ อือหือ แมนไปเบิด โอ้ยก็จะแมนงามคักพี่น้อง มึงเนี่ย ไล่ก็ไล่คักโอ้ย นี่อีกสามดอกค่ะทุกคน นี่ โอ้ อันนี้ เอาอันนี้ อันนี้ รู้สึกว่าจะแก่แล้วข้างล่างนิ่มแล้วไม่เอา เอาสีดอกนี่จ้ะ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ย อ๋อคักออกแน่เป็นนั้นเรา มีคนทักมาห้านาว่าสิไปห้าปลาใดค่อยสิมีเห็ดผึ้งว่าซั่น ไปปลาได้ก็คือจังบ่อึดเต็มอยู่ แฟนว่าบ่แม่น เพิ่นอยากรู้จักปลาอัน เห็ดเหลืองบ่เพิ่นก็เลยทำท่ามาถามว่าซั่น <laughs> มันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละเนาะ ทั้งเห็ดผึ้งทั้งเห็ดเหลืองน่ะ บางป่ามันก็มีขึ้นด้วยกัน ว่าบางป่าก็มีแต่เห็ดเหลือง บ่มีเห็ด ผึ้งบางป่าก็มีแต่เห็ดผึ้ง <coughs> น่าเลือกเอาเด้นี่บ่เอาเบิด เห็ดลายอยู่ห้องบ่เอาเบิด ไป คำ โอ้ย เห็ด เห็ดผึ้งหวานจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ข้างหลัง เนาะ That side แต่ว่าพวกนี้คือสิบ่ได้แล้วล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่า อากาศหนาวแล้วเขาเน่าแล้ว นี่ได้ดอกเดียว นี่นะคะทุกคน ป๊าดป่านี้ก็ออกคักออกนี่ ข้างในนู่นนะก็มีแต่เห็ดเน่า อือฮะ พอ ตายแล้วก็เว้าถึง เอามายืนจ้องหน้าเราทำไมอ่ะ เอ้าเอ้า ตายแล้ว จะหยุดมองเราไหม อ๋ออ๋อหยุด โอ้ แสดงว่าเสียงที่เราได้ยินเมื่อก่อนหน้านี้ก็เป็นเสียงกวางตัวนี้ กวางมูสตัวนี้ โอ้ หมุนป่าออกมา <laughs> We good luck today. We we lucky. <laughs> กำลังที่บอกว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งพุ่นนะหนึ่งสองสามสามดอก เย้ ในที่สุดเราก็หาเจอแล้วเห็ดเหลือง น้อยหายากหาสา มันไม่ใช่ต้นฤดู มันเริ่มหายากแล้ว แล้วลูกค้าก็ยักได้ไหม เห็ดก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะ เมื่อกี้เจอกวางตัวเบิ่มเลย กวางมูส ยืนจ้องเราไม่กลัวเราเลย First, I think uh, someone come and cut tree, maybe they take all Kantalan. <laughs> Still have. So that mean they only work, they not pick.
I don't think they pick when they...
Huh?
I don't think they pick when they work.
Uh-huh. Okay. Yeah, not empty then. <laughs>
Yeah!
เบิ่ง มาเจอกันก็ช้าเกินไปแล้ว เฒ่าเบิดแล้วจ้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แม่นเบิดพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าเบิดแล้ว เอาไม่ทันจะมาไม่ทัน นี่จ้ะทุกคนรายได้วันนี้ค่ะ ก็ถือว่าอย่างได้อยู่จ้ะเฮ็ดเรื่องนะ เพราะว่ามันเบิดแล้วเนาะมันเบิดฤดูเขาแล้ว ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าอย่างได้อยู่จ้ะเฮ็ดมันห่างห่าง นาก็เลยบ่ บ่รู้จักความสิถ่ายคลิป มันห่างมากๆเลย แล้วก็บางทีก็มีเป็นแบบว่าต้องลุกดุย้ายดุนะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ไป ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วนะ Go home. Okay, ham?
Yes.
Okay.
Cup.